บัดนี้ วันที่สองเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ สิบเอ็ด ที่ข้าพเจ้านาย thawatchai ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้า จงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง ชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vā vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สอง บทสวดนมัสการพระพุทธเจ้า Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่สาม บทสวดไตรสรณคมน์ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่สี่ บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทที่ห้า มหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā สักเกสุวิหารติกาปิลาวัตุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยภุมเยนะสานิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายาภิกขุสังฆจาอาทาโคจตุนัง สุทาวาสเก กานังเทวานังเอตทะโหสะ อายังโคภควาสเกสุวิหารติกาปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิง ปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุมเยนะ สันนิตาตาตาปะโหนติภควันตังทัสสะนายาภิกขุสังฆจายัญญูนะ มายัมปิเยนะภควตาเตนุปสัง กาเมยามาอุปสังกามิตวาภควโตสันติเก ปัจเจกคาถาภาเสยามาติอา ทาโคตาเทวตาเสยถาปีนามาภาลาวาปุริโสสัสมิสิตังวา พาหังภาสาเลยาปัสสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยาเอวาเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตาลาหิตาภควโตปุระโตปาตุละหังสุอัฏฐโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกามันตังอัฏฐสุเอกามัน ตังอิทาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทาอาภาสี มหาสะมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอา คาตันหะอิมังธรรมสยังทักขิตาเยวะอาปาลา ชิตะสังคาติอาถาโค อาปาลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถาอาภาสีตาลาภิกขโวสามาทาหังสุจิตังอัตโนอุชุกะมากังสุสารทีวะเมตาคาเหตวาอินทาริยานิลาคันติปันทิตาติ อาทาโค ปาละลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถาอาภาสีเชตวา สีลังเชตวาเปลังอินทาคีลังโอหจามาเนชา เตจรันติสุทาวิลาจาคูมาตาสุทันตาสุสุนาคาติอาทาโคปาลา เทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถาอาภาสีเย เกติพุทธังสรณังคตาเสนะเต คามิสันติอาปายาภุจังปะหา พุทธังสรณังคเต นาเตคามิสันติอาปายาภูมิงปะหายังมานุสังเทหังเทวกาปา ริปุเรสันติติอาทาโคภาวตาภิกขุอามันเตหิเยภูมิเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตานะสันติปฏิโหนติตถาคตังทัสสะนายังภิกขุสังฆจาเยปิเตภิกขเวอาเหสุงอติตธรรมานังอรหันโตสัมมาสัมพุทโธ เตสัมปิภควัน ตานังเอตาปาลามาเยวะเทวตาสันนิปติตาอาเหสุเสยยาทาปีไมหังอัต ตาลาหิเยปิเตภิกขเววานิสันติอนาคาตามัทธานังอาหังอันโทสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตาปาลามาเยวะเทวตาสันนินิปติปาภวิสันติเสยยาทาปีไมหัง เอตาลาหิอาจิคีสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามาติตังสุนาทาสาธุกังมานาสิกาโลธาภาสิสามิติเอตัมพันเตภิกขีโคเตภิกขุภควโตปัญจโสสุภควา เอตาทะโวจาศีลากามานุสัสสมิง ยัตถะภูมิมาตัสสสิตาเยสิตาคิริคาพาลังปะหิตาตาสมาหิตาพุทุหิตาวาสลีนาโลมาหังสาพิภัสสนุโนโอทาตะมานาสาสุทาวิปัสสนามานาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวาเนกาปิลาวตะเวตาโตอายัมมณิเห สัทธาสาวามะเกสรเนรเตเทวกาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตปามาทะ กะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสานังเตสัมปาตุลาหูยานังอามานุสานังทัสสานังอเปเกสตามัทคูสหัสสังอัฏฐสตะเยงสหเอเกสหัสสานังอามานุสา มัทสุงอปะ อเปเกนันตมัท ขุง ทิสาสภาปุพาอาหุงตภา ตัญจะสะพังอภิญญายาภาวะคิตวานาจักขุมาตโตอามันตติยสัทธาสาวะเกสรณีลเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังคิตายิสามิ คีลาหิอนุปุนภาโส สัตตสหัสสาวายะคาภุมากาปิลาวาตถาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมธามานาอาภิกามุงภิกขุนังสมิติวานังอาสาหัสสาเหมาวตายคานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมธามานาอาภิกามุงภิกขุนังสมิติวานังสาตังคีลาติสหัสสายคานานันวา วันดีโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยะสาสีโนโมทามานาอาภิกามุงภิกขุนังสมิติวานังอิเจเตสะ โสสะสาสาหาสายาคานานาวันติโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยะสาสีโนโมทามานาอาภิกามุงภิกขุนังสมิติวานังเวสามิตาปัญจชาตายาคานานันตวันนีโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยะสาสีโนโมทามานาอาภิกามุงภิกขุนังสมิติวานัง กุมพิโลคาชาหาหิโกเวปุลสะ นิเวสานังพิญโยนะ สัตตสหัสสังยัคขานังป ยิรูปาสติ กุมพิโลราชาคาหิโกโซปาคาสมิติวานังปุริมันจทิสังราชาทาตังลัทโทปัสสสติคันธพานังอธิปติมหาราชายาสสิโส ปุณตาปิทัสสะภหาโวอินทานามามหาภาลาอิทิมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยะสาสีโนโมทามานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติวานังทักขีนังจาทิสังราชาวิลุนโหตปาสาสติกุมพันธตาอาธิปติมหาราชายสาสีโส ปุณตาปิตัสสะภหาโวอินทานามามหาภาลาอิทิมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยะสาสีโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวานังปัญจ จาทิสังราชาภิ วีรูปะโคปัสสสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุณตาปิตัสสะภหาโวอินทานามามหาภาลาอินทิมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยะสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวานัง อุตาลัญจทิชาราชากุเวโลตาปัสสสติยาคานังทาธิปติมหาราชายาสสิโสปุณตาปิตัสสะภหาโวอินทานามามหาภาลาอิทิมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยะสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวานังปุริมาทิสา ลตาลโททาคีเนนะวิรุณหโกปชิเมนะวิรูปโคกุเวโลอุตาลังทิสังจัตตาโล เตมหาราชาสมตาจตุโลทิสา ทัพทลามานาอัฏฐสุวเมกาปิลาวาตเวเตสังยามา วิโนทัสสะอาคูวัญจานิกาจาทามายา กูเวนทุเวเทนทุวีตุจะวิตโตสหะ <coughs> จันทานุกามาเสโทจะกินุคันทุนิคันทุจะ ปานาโทโอปมามัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตาเสโนจาคันทโพนาโลราชาชโนโส สาโพอาคูปัญจสิโคเทวาติมพาลูสุริยวันจาชาเอเตจันเยจาราชาโนคันธภาสหาราชูปิโมทมานาอาภิกามุงภิกขุนังสมิติวานังอัทโคนา ภัสสานาคาเวสาลาสหตัญจะชะกัมภาลสะตาลาคาอาคูปายคาทะเสหายาติปิยามุนาทาตาลาทาจาอาคูนาคายสาสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคาสมิติวานัง เยนาคาลาเชสหัสสาหารันติทิพาทิชาปากีวิสุจาคูเวหายาสเตมานามัส ชาปตา จิตลาสุปันนาอิติเตสานามังอาภายันตทานาคาราชานามาสิสุปันตโตเคมามากาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปันหายันตานาคาสุปันนา สารนังมากังสุพุทธังชิตะ วชิระหะเททะสมุทังอสุราชิตาภาตโลวาสามัสเตอิทิมันโตยะสาสิโนกาลกัญชามหาพิสามาอสุราธานะ เวคัสสาเวปจิตติสุจิตติจปะหาลาโทนามุนิจสหตะ ตัญจะภาลิปานังสัพเพเวโลจานามากาไสในหิตวาภาลิเสนังลาหูพุนธามุปาคาหามุสัมมาโยธานิ ภาทันเตภิกขุนังสมิติวานังอโปจาเทวาปฐวีจาเตโชวายโยตถาคามุงวารุณา วารุณาเทวาโสมายา ยาสาสะสาหาเมตากรุณากายิกาอาคูเทวายาสสิโนเทเสเตทัสสะทากายาสัพเพนานาทวานีโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยาสสิโน โมทามานาอาภิกามุภิกขุนังสมิติวานังเวทุจาเทวาสาลาลีจาอาสามาจาทุเวยามาจันทสุปานิสาเทวาจันทาอาคูปุลคีตาสุริยันสุปานิสาเทวาสุริยามาคูปุลคีตา นาคติตานิปูลกิตวาอาคูมันทพลาหากาวาทสุวะสโวเสโทสโกปะคาปุลินทโท ทาเสเตทัสสะทากายาสัพเพนานันตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยะสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวานังอาทาคูสหภูเทวาชาลามคา สีฆาหิวาอาลิทากาจาโลชาจาอุมมาปุพานิพาสิโนวารุณาสหธรรมจาอตุตาจะอเนชกาสุเลยาโลจิลาอาคูอาคูวาสะ วาเนสิโนทาเสเตทัสสกายาสัพเพนานามันติโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยะสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวานังสมานา มหาสมานามานุสามานุสุตตมากีตาปทุติกาอาคูอาคูมาโนปทุติกาอาทาคูหาลโยเทวาเยจาโลหิตวาวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายายาสิโนตาเสเตทัสสกา ยาสัพเพมานันตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยะสัสสิโนโมทมานะอาภิกามุภิกขุนังสมิติวานังสุกากาลุมหาอารุณาอาคูเวคานาสาสาหะโอทาตาไคหังปาโมขังอาคูเทวาวิจักขนา <coughs> สัทธามันตาหารักขชามิสกาจายาสันสิโนนาทายคาคาปัชุโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสสะทากายาสเพนานวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสาสิโนโมทามานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติวานังเคมิกาตุสิตายามากัทกาจายาสาสิโนลัมพิกา ตาลาลามาเสธาโชตินามาจะอาสาวานิมานารติโนอากูอาทาคูปารามิ มิตาทาเสเตสัทธากายาสเพนารังวันติโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยะสสิโนโมทามานาอาภิกามุงภิกขุนังสมิติวานัง สัทเทเตเทวานิกายาสเพนานาวันติโน ยามัตวะเยนะอาคันชุเยจันเยสติสาสหปวุทธชาติมากีลังโอคาตินามานาสวังทาเคเมโคตาลังนาคังจันทวังอสิตาติตังสุภัมมาปรามันโตจะปุตาอิทิมันโตสหสนังคุมาโรติโสจะโสปาคาสมิติวานังสหัสพมโลกานังมหาธรรมพิติทาติสุปันโนชุติมันโตพิ มากายโยยาสสิโนทัสเสตถาอิสลาอากูปัญเจกวาสวานโนเตสัญจามัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสพเพอภินกันเตสินเทเทวา สัพพมะเก มาลาเสนาอภิกามิปัสสะกันหันสะมาติยังเอทาคันหทามันทธา ลาเคนาพันธามาทุโวสัทธ มันตาปริวาเลธามาโวมุจิตถาโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอาเปสสิปานานินังตาลามหปัญจสลังกันตา วานา เพลาวังยะธาปาวุสโกเมโคนาทายันโตชาวิสิเก ตาทาโสปัจจุทาวันติสกุโทอาสยังวัสเสตัญจะสะพังอภิญญายา วาวาคิตาวานาจักคูมาตโตอามันตายิสัทธาสาวมะเกสลาเนลเตมาละเสนังอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอัตตปามะกาลุงสุตวาพุทธัสสะสมานังวีตาลาเคติปัน ปากามุงเนสังโลลัมปีอินชายุงสัพเพวิชาตาสังขามาพยาติตายสาสิโนโมทัตติลาหะพุเตหิสวกาเตชะเนสุตาติ